ประมาณสักสามชั่วโมงกว่าๆเด้อพ่อก็สิได้ทำการ อ่าแล่พวกสูออกเป็นชิ้นๆเด้อแล้วก็สิส่งตากแห้งให้ เอฟ ซี เด้อเบิ่งพ่อสิเฮ็ดหม่องไหนก่อนเด้อมึงอยู่ซื่อๆเด้ออันดับแรกนี่พ่อสิเอาหม่องนี้ออกก่อนเข้าใจบ่ อ่าแล้วก็พ่อก็สิพาหม่องนี้ พ่อก็สิพาหม่องนี้มึงเข้าใจบ่แล้วก็พาหม่องนี้อ่าบาดนี้ก็แซะมึงหม่องนี้นี่แซะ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 ลงบาดนี้เอาตับมึงเข้าใจบ่เอาตับมึงเอาไปต้มของมึงนี่เอาไว้ต้ม พวกทั่วเนื้อน่องมึงนี่เด้อพ่อก็สิเอาไปตากแดดให้ เอฟ ซี เด้อเอือบใส่เกลือแซ่บๆบักดำเด้อบาดนี้บักดำพอที่แรกอยู่ซื่อๆมึงพ่อก็สิ ปัดหม่องนี้ก่อนเออตัดหม่องนี้ก่อนเออพ่อก็สิตัดหม่องนี้ออกเข้าใจบ่อืมแล้วพ่อก็สิตัดหม่องนี้อืมบาดพ่อก็สิแล่เนื้อออกอีกปึ๊บบาดนี้ก็ควักเอาไส้มึงเอาตับมึงดำๆมึงนี่กินสดของมึงเฉพาะมึงนี่กินสดเพราะมึงเป็นผู้ต้นคิดเข้าใจบ่แต่ว่าตัวนี้บ่มีให้ให้ไผแล้วตัวนี้ก็คือเอาไว้ธรรมดาเฮ้ย มึงเฮ็ดหยังงั้น มึงตีเนียนบ่เออเดี๋ยวฟ้าวกูให้มันจบก่อนนี่กูสิแลบาดนี่กูก็สิเอาเนื้อนี่หั่นๆเป็นชิ้นเป็นชิ้นตากแดด เอือบส่งให้ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่จังหวัดใดเตรียมเอาเด้อครับอีกบ่กี่นาทีนี่แหละอีกเก็บสามชั่วโมงเข้าใจบ่เออ มึงระวังไว้พวกมึงเตรียมรถเข้าใจบ่ ห้าม ดิกดิก